With you all night, dance you in the sunlight, you love with you all night, night night and day. Love with you all night, dance you in the sunlight. เพิ่มเสียงหน่อย โอเค อือฮึ โอ้ นี่มันของใหม่นี่นะ มันคืออะไรกันเอ้ยมีการสแกนเลเซอร์ด้วย อืม ก็แค่เป็นอย่างนั้น เหรอ อืม ไม่ ขั้นสูงสุดมีอะไรเอ่ย ไหนดูสิโอ้โห โหดจัด ชิ้นส่วนเติบโต อืม ก็ยังโอเคอยู่นะ กดรับหน่อย โอ้ Fire Pass อันใหม่นี่นะ น่าสนใจ เดี๋ยวลองหมุนกล่องหน่อยได้อะไรเอ่ย โอ้โห ไม่เป็นไร เพราะงั้นเราเปิดนี้ก็ได้ โอ้โห My God เราได้ ไอ้นี่มาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ต้องไปสิบสองแน่ โห อย่างเยอะ ไหนดูสิ เป็นไงบ้าง โอเค มา เดี๋ยว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะผมวันนี้อยู่กับผมและไหน Raser Channel เช่นเคยนะผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire เช่นเคยนะผมวันนี้ไม่ได้ไปลอกใครมานะ แต่ว่า <laughs> มานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวละครอะไรดีเนาะ เอาดำแล้วกันฮะ เอาเลยครับ แล้ววันนี้นะคะผมเราก็จะมาเล่น เกม Free Fire นะครับผมกับในโหมดที่มีชื่อว่าแมตช์อันดับนะครับผมแล้วก็ โหมด สี่ วี สี่ นี้นะคะผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นแมตช์อันดับก่อนเลยนะคะเราจะมาบู๊ด้วยกันเลยนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยวู้ ตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณสิบโมงสิบนาทีนะครับผม กล้องอาจจะดูแหลกๆหน่อยนะ เพราะว่าโปรแกรมอัด โปรแกรมอัดโปรแกรมนี้กากมากเลยนะครับผม อัดช้าๆนะฮะ
อะไรดูหนังโป๊เหรอ
เปล่าครับผม เล่นเกม Free Fire ไม่ได้ดูหนังโป๊เล่นเกม Free Fire ครับ นี่นี่ รู้สึกว่ายังไม่เริ่มเกมฮะ
อ่ะเขาก็นอน
กระสุน infinity
เข้าฟรีไฟ
โห นะครับ ไม่รู้ว่าผมยิงตัวเข้าสามสิบสองนะ ในระยะใกล้ยิงตัวได้สามสิบสองเดี๋ยวผมจะทำการใช้ปืน เอ็ก เอ็ม แปด ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่เหมือนใครเนี่ย จริงๆแล้วนะครับผมไม่มีเวลาที่จะมาอัดเกมแบบนี้นะคะผมเพราะว่าเนื่องจาก เปลืองค่าไฟนะ เปลืองค่าไฟมากครับผม ผมก็เลยไม่ได้อัดนะครับผม แล้วมีน้องที่ชื่อว่าจูเนียร์สามสิบห้าจูเนียร์นะผมให้ขอให้ทำห้ามขำหน่อยนะ แต่ว่าคือ เออก็อย่างที่ผมพูดไปนะ ไม่ว่างจริงๆนะครับผม โอ้โห ถึงกับต้องครับเป็นสุภาพด้วยนะครับผม โอ้โห มันจะครับหลายทีทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปที่ หอนาฬิกากัน ในหอนาฬิกา วันนี้เล่นเป็นนุ๊ก เดี๋ยววันนี้เราจะ โอ้โห แล้วจะไอ้นี่มาทำไม จะโฆษณาทำไมเนี่ย เขาไม่ได้มาเกี่ยวข้องด้วยนะเนี่ย จะโฆษณาทำไมลาซาด้า โอ้โธ่ ลาซาด้านะติด ลาซาด้ามันชอบโฆษณาจริง สายโฆษณาหรือไงเราอ่ะ ลาซาด้าเนี่ย อืม จะเอาของแป๊บ อืม ไหนอ่ะ ของไอ้เจอคน เจออยู่ปืน ปืนที่กากที่สุดฮะ อุ้ยชิบ สวยแล้ว สวยแล้ว เดี๋ยวโดน แล้วปืนนี้จะไปสู้กับใครได้เนี่ย จะมีแมกกาซีนมาอีก ปืนอื่นไม่มีให้หรือไง ปะโถ มีแต่ปืน สวยแล้ว สวยแล้ว โหยิงหัวที่แตกครับ โอเค เดี๋ยวพันยาแป๊บนึง เกือบแตกแล้วครับผม นี่ โอเค คุณนายลุงเท โหของดีเพียบทั้งนั้นเลยครับผม โอ้ฟาร์มาสปืนประสิทธิภาพสูงสุดครับ โอเคปืนนี้แหละดีสุดครับ ปืนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเทพเอามาทำไมเนี่ยถามจริง เอาปืน ปืนเมื่อกี้นี่เขาเอามาทำไม นี่ปืนนี้ประสิทธิภาพสูงแรงยิงแรงแรงยิงดีครับ ปืนนี้ พันยาแป๊บนึงครับโอ้โห สายฟันสายพันยาครับผม ปืนนี้ถามว่าประสิทธิภาพสูงไหมโอ้โหลูกซองใหม่ดีครับ ลูกซองใหม่เอาไอ้นี่ออก ทำไมของมันเยอะจัง ลูกซองใหม่เป็นลูกซองยิงระยะไกลนะอย่างโกงครับ เดี๋ยวเก็บกล่องไว้ด้วย เผื่อใช้นี่โอ้โหสโคปจับความร้อนสวยครับ เอามาแทนสโคปสอง อันนี้แล้วก็หมวกสองนี้เราไม่ต้องเก็บครับแต่ว่าเราจะทำการใช้ไอ้ตัวนี้นะครับผม ไปหาดูว่ามีคน ไอ้นี่ไหมเอ่ย มีไหมครับผม หืมปืนสกาปืนปืนคุณภาพ เฮ้ย ยิงอะไรพี่ พี่พี่พี่อยู่ไหนอะ ยิงไม่รู้เรื่อง ไปอยู่ไหนอะ ผมไม่เห็น ไปอยู่ตรงนู้นอีก โอ้อยู่นั่นนี่เองปะโท เนี่ยอยู่ตรงนี้โอเคฮะ เห็นอยู่ฮะ เยี่ยม แม่ช่วยด้วย วิ่งหนีแล้วไม่สนใจแล้วนุก นุกวิ่งหนีแป๊บ โหนี่เจอกระสุนลูกซองด้วยดีจังเลย อืมโอเค ถ้างั้นผมขึ้นไปเลยนะ What? โอ้โห คำรักฟักทอง เย้ก็ถึงแม้แพ้ก็สามารถขึ้นแรงได้ครับผม โอ้โห วิธีการสุดเทพครับ ขึ้นแรงโดยที่ไม่ ยิงยิงตายยังไงให้ได้ขึ้นแรงโอ้โหโคตรเทพ เทพสุดๆเลยครับไปเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นไต่แรงกันนะครับผม โอ้โห รู้สึกว่าวันนี้เล่นโหดจัดประหลัดบวกครับ ประหลัดบอกขนาดประหลัดยังก็ต้องกลับมาบอกเลยว่าโหดจัดครับผม โอ้โห จัดจริงๆครับ วันนี้เล่น Free Fire โอ้โห นี่โอ้โห ใช้ทันทีสิครับ ผมจะรออะไรครับ โอ้โห กดรับดูสิ โอเค ท่านผู้ชมฮะ มา เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะครับผม กับโหมด สี่ วี สี่ ที่เราต้องทำการสัญญาไว้นะครับผม อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไป กดเลยครับ โอ้โห วันนี้ คน คนนูบอย่างเรานะครับผมจะสามารถเล่นไอ้กากได้ไหมไม่ โอ้โห ลืมเปลี่ยนครับ คนไทยครับ คนไทย ต้องใช้ปืนสุดนี่ ต้องใช้ ปืนอันนี้นะครับผม กับกินเห็ดอันนี้นะครับผม ถึงจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะ จะจะกระตุกทำไมเนี่ยแหลกแหลกมาก แหลกมากเลยครับท่านผู้ชม ปิดแป๊บ รำคาญเสียงครับ <laughs> ปิดรำคาญเสียงครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะ เล่นโหมด สี่ วี สี่ ซะด้วย Just be there, be there. No you wanna be from the joy have fucking โห ตายแล้วอ่ะเพื่อน ปืนนี้ damage ยิงแรงครับผม ปืนนี้มีข้อดีคือมันยิงแรงมากครับ damage นี่ถึงกับเข้าไปทีสี่สิบเลยครับ แรงจริงนะผม โอ้โห เก็บกระสุนได้ ขอบคุณนะเพื่อน มีกระสุนให้เรา อ้าว เดี๋ยว ที่ไหนอะ อ้าว เดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะ อยู่ดีๆก็ชนะเฉยเลยครับผม ทั้งๆที่ เออ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น นายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหมเจ้าสล็อตหนึ่ง ผมจะทำการใช้เจ้าปืนตัวนี้นะผมไป เรามีปืนสุดขั้นเทพอยู่นะครับเราใช้ปืนเดิมเราจะไม่เปลี่ยนปืนอันอื่นนะผมเราจะใช้ปืนพกปืนเดิมครับผมเพราะว่าเราเป็นนูบใช่ไหมครับเราก็จะต้องเป็นแบบนูบใช่ไหมครับผม นั่นแหละประมาณนั้นแหละครับผม เป็นนูบโอ้โหเราต้องเดินไป เราต้องเดินไป ต้องเดินไปโอ้โห เพื่อน นายเกือบแตกแล้วนะ จะบอกให้ โอ้โห อ้าว wait what เดี๋ยวอีกแล้วเหรอ อีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห มาคราวนี้ซื้อลูกซองไปหน่อย แล้วก็ใส่หมวก เดี๋ยวคราวนี้เราจะทำการใช้ปืนนี้เป็นปืนชาร์จครับผม โอ้โห เอาปืนนี้ออกก่อนครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับผมกระสุนกระสุนกระสุนก็แทบจะไม่มีครับผมโอ้โห น่าเบื่อจริงๆโอเค อยู่ไหนกันน่ะอยากจะรู้มากเลยว่าอยู่ไหนฉันใช้ปืนพกนี่แหละยิงสุดอร่อยแล้วเอ้ยไม่ใช่ยิงนี่แหละโหดแล้วไม่ใช่ยิงสุดและอร่อยแล้ว อยู่ไหนกันเหรอครับผมรอผมด้วย ผมจะยิง โอ้กระสุนเยอะมากเลยครับเพื่อน จะใช้ปืนพกเป็นปืนในการเล่นของเรา อยู่ไหนกันหมดนะ อ้าว อยู่ไหนอะ หาไม่เจอเลยวันนี้นุบ นุบจะทำยังไงดี อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนอะเพื่อน มันไปแอบอยู่ที่ไหนบอกมาซะดีๆ เดี๋ยวนะ นั่น ปืนใหม่ กินเห็ดด้วย เอาไอวอลมา Dangerous เผื่อตอนเกาะจะแตก โอ้ มีปืนเพียบเลย ดีจัง ปืนเยอะจังเลย โอ้โห มา ซ่อมเกาะหน่อย โอเค จะทำการใช้เป็นอันนี้แทนครับ ไหนกันน่ะ โอ้โห หาไม่เจอเลย ต้องใช้ยิงในระยะประชิด โอเค พันยาครับ พันยา เก็บระเบิด โอ้โห ระเบิดอย่างเยอะเลยครับ ระเบิดเยอะจริง ระเบิดเป็นร้อย ร้อยอะไรร้อยล้านลูกครับผม โหพันยาแป๊บนึงครับ โอ้โห ตอนนี้เดือดมากครับ ดูที่มีระเบิดกี่ลูก โอ้โห ระเบิดห้าลูก ปาได้เป็นเดือนครับ วู้ ยินดีเพื่อน วู้ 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 เย้ ชนะแล้ว โอ้โห เจ็ดร้อยสามสิบแปดคะแนน แล้วเขามันได้สาม สองพันสามร้อยหกสิบหกคะแนน โอ้โห วันนี้เดือดสุดๆเลย โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด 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 จริงดี ดี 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 ชอบ ตบ ปรบมือ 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 โอเค ปรบมือให้หน่อยครับผม โอ้โห วันนี้เล่นแมตช์เดือดมากครับผม โหมด สี่ วี สี่ วันนี้ โอ้โห สนุกจริงๆครับผม มาลองเล่นกันได้นะครับผม โอ้โห โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย วู้ บ๊ายบายนะครับ